ไปครับ กลับมาแล้ว เจ๊จะเอ้ย พี่แพรรี่จะให้ฝนอยู่โรงเรียนถึงดึกเลยเหรอ
เอาไม่รู้นี่ว่านึกว่าทำอะไรอยู่ ทุกคนขอสามสิบหกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สามสิบหกคน
อุ้ยคูณสิบเลยเหรอ ทุกคนผมอยากชนะพี่แพรรี่อ่ะช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ตายหาละ
แบบส่งของขวัญให้หน่อยได้ไหมครับ อยากชนะพี่แพรรี่ เพราะว่า
ทุกคนขอเอาไม่บรรลุเฉยเลยงง
เผื่อเผื่อแบบเผื่อแบบฟอร์ดชนะในเกมนี้ปุ๊บฟอร์ดอาจจะชนะใจเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ยากเลยถ้ายิ่งอย่างนั้นน่ะ
อุ้ย เศร้าเลยอ่ะ
ทุกคนอย่าให้ดิฉันแพ้ผู้ชายนะ
เศร้าเลยอ่ะ
ทุกคน ทุกคนต้องช่วยพลังสาว ขอพลังสาวช่วยหน่อย
แพ้ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ไหว และต้องห้ามร้องไห้
เออ <laughs> ร้องเพลงปลอบตัวเองเหรอ เหรอ
แบบเคยเคยฟังเพลงเศร้าแล้วอินไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยไหมแล้วนั่งแบบ นั่งซึมนั่ง
ไม่ค่อยอะค่ะ
น่ารักนะคะ
เป็นบางเพลงเป็นบางเพลง
น่ารักน่ารัก
เป็นบางเพลงนะครับ น้องปอร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะอุ้ย <laughs> อุ้ยแต้มคูณหกเลยเหรอครับ น่ารักมาก ได้เยอะมากโอ้โห
แต้มฉันไม่ถูกไม่เห็นคูณเลย
จริงเหรอครับ
อืม
มันดูยังไงว่าคูณหรือไม่คูณเนี่ย
มันจะขึ้นไงคูณสามปกติมันจะคูณสาม มากสุดก็คูณสามมีเหรอคูณหกไม่เคยเห็นเลย
แต่ว่าเรียก ไม่เคยเห็นนะ ยิ้มกรุ้มกลิ่ม เอ้ย มีมีแต่คนชมเจ๊เลย
จะหมด
มีแต่คนชมพี่แพรรี่เลย
นี่ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะ หรือว่ายังไง
ไปครับ กลับมาแล้ว เจ๊จะ เอ้ย พี่แพรรี่จะให้ฝนอยู่โรงเรียนถึงดึกเลยเหรอ
เอาไม่รู้นี่ว่านึกว่าทำอะไรอยู่ ทุกคนขอสามสิบหกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สามสิบหกคน
อุ้ยคูณสิบเลยเหรอ ทุกคนผมอยากชนะพี่แพรรี่อ่ะช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ตายหาละ
แบบส่งของขวัญ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ เราดูไปยิ้มไปนะคะ น่ารักมากเลยคู่นี้ <laughs> น่ารักจริงๆนะคะเนาะ รักและห่วงใยกัน เขาคุยกันแต่เรา เอฟ ซี มีความสุขดูไปยิ้มไปนะคะ
ไว้
ร้องเพลงจีบแล้ว
และต้องห้ามร้องไห้
เออ <laughs> ร้องเพลงปลอบตัวเองเหรอ <laughs> เหรอ
นี่เคยอินไหมแบบเคยเคยฟังเพลงเศร้าแล้วอินไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยไหมแล้วนั่งแบบนั่งซึมนั่ง
ไม่ค่อยอะค่ะ เป็นบางเพลงเป็นบางเพลง
เป็นบางเพลงนะครับ น้องขอร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะอุ้ย <laughs> อุ้ยแต้มคูณหกเลยเหรอครับน่ารักมากได้เยอะมากโอ้โห
แต้มฉันไม่ถูกไม่เห็นคูณเลย
จริงเหรอครับ
อืม
มันดูยังไงว่าคูณหรือไม่คูณเนี่ย
มันจะขึ้นไงคูณสามปกติมันจะคูณสาม
มีคนบอกว่าเรียก
มากสุดก็คูณสามมีเหรอคูณหกไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นนะ ยิ้มกรุ้มกลิ่ม เอ้ย มีมีแต่คนชมเจ๊เลย
แบบจะหมด
มีแต่คนชมพี่แพรรี่เลย
นี่ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอคะหรือว่ายังไง
ไปครับกลับมาแล้ว เจ๊จะ
อ๋อ
เอ้ยพี่แพรรี่จะให้ฝนอยู่โรงเรียนถึงดึกเลยเหรอ
เอาไม่รู้นี่ว่านึกว่าทำอะไรอยู่
นี่
ทุกคนขอสามสิบหกคนค่ะขอบคุณค่ะ